สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหลักๆอยู่ สอง เรื่องนะครับผมก็คือเรื่องแรกนะฮะทำยังไงถึงสามารถ Day one Null Tier สี่ ได้นะครับผมโดยไม่ต้องเติมเงินนะครับผมส่วนหัวข้อที่สองนะครับผมก็คือการที่ได้มาของตัวพรีเมียมนะครับผมที่มันเกินโควต้ามาจากกิจกรรมนะครับผมว่าสามารถหาจากได้หาได้จากไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับก็คือการ tier สี่ Null ตั้งแต่ Day วันนะครับผมเนาะก็การที่เราจะ tier สี่ Null ตั้งแต่ Day วันนะครับก็จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรอยู่บางส่วนนะครับผมก็จะมีอยู่สี่ สี่อย่างนะครับผมที่เราต้องหาให้ได้นะครับก็คือหนึ่งนะครับผมเป็น Life Seed นะครับผมสองนะครับผม Carbonadium สาม Soul for Time นะครับผมแล้วก็สี่เป็นสมุด Book of the Vishanti นะครับโดยที่สมุดเนี่ยนะครับผมก็จะสามารถหาได้จาก Giant Boss Raid นะครับผมเช่นเดียวกับ Soul of Fortine นะครับผมส่วน World Boss Legend Plus นะครับผม World Boss Legend นะครับผมจะให้เรา Carbonadium นะครับผมกับ Life Seed เนาะก็คือ สี่ อย่างนี้สามารถหาได้จากการเล่นเกมทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าทุกคนถามว่าทำไมผมถึงมีเหลืออีกตั้งเยอะทั้งที่เพิ่ง tier สี่เอ่อ Null ไปเพิ่ง tier สี่ Agent Venom ไปนะครับผมก็คือผมไม่ได้ขึ้น tier สี่มาเป็นอาจจะสองเดือนแล้วด้วยซ้ำนะครับผมก็ทำการสะสมมาระหว่างนั้นมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ทำการใช้ทรัพยากรกับ tier สี่ตัวที่เราอยากปั้นนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างเป็นสายแบบนี้อยู่แล้วก็คือจะปั้นตัวละครนะครับผมที่เราสามารถเอ่อเอาไปต่อยอดได้นะครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปลงโหมดต่างๆนะครับผม เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล นะครับผม World Boss Legend Plus นะครับผมแต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะผมก็จะค่อนข้างเน้นตัวไปทางพวกนั้นมากกว่านะครับผมซึ่งตัวละคร tier สี่ของเกมนี้นะครับผมก็จะเน้นไปทางตัวที่เป็นแบบกระแสนะครับผมตัวที่มันค่อนข้างจะดังเขาก็จะเอาตัวพวกนั้นมาทำเป็นยูนิฟอร์มอยู่แล้วซึ่งมันก็จะได้แบบเป็นผลพลอยได้ได้ตัวที่เราชอบไปในตัวอะไรประมาณนี้เนาะนะครับก็ทีนี้นะครับผมต่อให้เรามีของพวกนี้ทั้งหมดครบแล้วโดยการดองของสะสมของมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับผมเราก็ไม่สามารถทำการ tier สี่ Null ตั้งแต่ Day one ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะติดตรง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปลดศักยภาพเนาะซึ่งก็ต้องใช้เวลาประมาณเนี่ยก็ร่วมๆสองสัปดาห์นะครับผมก่อนจะสามารถปลดตัวละครศักยภาพตัวละคร Null ได้นะครับผมถ้าเกิดเป็นคนดวงไม่ดีเนาะถ้าเกิดเป็นคนดวงดีนะครับผมก็สามารถปลดได้ตั้งแต่วันแรกนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับผมการได้มาซึ่งตั๋วนะครับผมตั๋วปลดศักยภาพของ Null นะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือเข้ามาในร้านค้านะครับแพ็คแรกเลยตัวนี้นะครับผมนะจะมีตั๋วตัวนี้ให้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วก็จะมีของข้างตู้อีกเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ว่าหลักๆหัวใจของแพ็คนี้ก็คือตัวตั๋วนี่แหละนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะส่วนไอตัวข้างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงก็ได้ มันมีแพ็คมาขายของอะไรนะเอ่อ Black Friday เนี่ย หนึ่งพัน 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 ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า เอง สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเอง ถูกไหม ฉะนั้นตัวนี้ตัดออกไป สามร้อย ตัวเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ เออ แล้วก็รอบนี้นะครับผมค่อนข้างถูกด้วย เพราะรอบนี้มาเป็นแบบแพ็คแรก ส่วนรอบก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมาเป็นแพ็คที่สามนะครับ แล้วก็แพ็คสองแพ็คสามนี่ขยับมาเป็นแพ็คหนึ่งแพ็คสองซึ่งเราต้องเติมร่วมๆเนี่ย เก้าพัน บาทนะครับผมถึงจะสามารถได้ตั๋วตัวนี้มาครอบครองเนาะ แต่ว่านะครับผม ตอนนี้นะครับผมมันมีโหมดใหม่เข้ามานะฮะมีโหมดใหม่เข้ามา ซึ่งมันก็ทำให้ผมได้รับตั๋วนี้มาจากการเล่นโหมดนั้นเหมือนกันนะครับผมโดยที่ผม ขึ้น tier สี่ นัลโดยไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับ ก็คือโหมดตัวนี้นะครับผมเป็นโหมด Emblem Collection นะครับ ทีนี้นะครับผมพอเราอัพดาวนะครับผม Emblem แต่ละชนิดนะครับ มันก็จะไปเพิ่มดาวของ Emblem Collection Star นะครับ พอเรา Emblem Collection Star ของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะได้รางวัลตาม mileage นะครับผมที่มันกำหนดไว้เนาะนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ในนี้นะครับผมนะ Emblem Collection กดเข้าไปที่ View All ของตัว Amazing Spider-Man ได้เลยนะครับ ข้างในนะครับผมทางด้านซ้ายล่างนะฮะก็จะมีของรางวัลต่างๆ ที่ว่าเราสามารถรับได้นะครับผมจากการอัปเกรดนะครับผม Emblem ของเราเนาะซึ่งหลังๆเนี่ยผมบอกว่ามันดีมากนะ แต่ว่าค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับผมซึ่งเราต้องอัพอัพพวกแบบ Emblem แดง Emblem สีส้มนะครับผมเพื่อที่จะทำการแบบให้มันเป็น หก ดาวได้ ซึ่งมันยากมากๆเนี่ยสีแดงผมก็ทำได้แค่เอ่อเลเวลหกเองนะครับผมมันหายากมากนะฮะทีนี้นะครับ เอ่อตัวของรางวัลที่เราพูดถึงกันวันนี้นะครับผมก็คือตัวตั๋วตัวนี้นะครับผมนะตัวตั๋วตัวนี้เนี่ยเป็นของรางวัลชิ้นที่ สอง สี่ หก เจ็ด นะครับผมชิ้นที่ เจ็ด ของ เอ่อรางวัลทั้งหมดนะครับผมที่เราจะได้จาก เอ่อ คอลเลกชันในหมวดหมู่ The Amazing Spider-Man นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณคอลเลกชันที่เท่าไหร่ละสิบใช่ไหม มันก็อยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบนะครับประมาณสักสี่สิบดาวอะไรประมาณนี้เนาะเราก็สามารถได้ตั๋วนี้มาเหมือนกัน ทีนี้นะครับผมนะผมก็ใช้กับเนาไปแล้วเนาะสมมุติในอนาคตนะครับนะครับมีแบบ เอ่อกอนะครับผม Kang the Conqueror Black Swan นะครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นที่เป็นตัวแบบ Native Tier สอง Tier สาม มาใหม่ที่ว่าแบบน่าจะเป็น meta อะไรอย่างเงี้ยเนาะผมก็ยังสามารถขึ้นได้อีกหนึ่งตัวละครโดยที่ไม่ต้องเติมนะ ทีนี้ก็หาจาก Emblem อ่า Collection ต่อไปเลยนะครับผมนะอยู่ใน Iron Man นะครับ Iron Man สี่สิบสอง ดาวนะครับผมจะให้ตั๋วตัวนี้มาอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกัน ถ้าเกิดในอนาคตมีตัวใหม่มาผมก็พร้อมที่จะขึ้น tier สี่ Day one เหมือนกันนะครับผมนะ อ่านี่ก็คือเป็นวิธีที่เราจะได้มาแบบซึ่งตั๋วนะครับผมที่มูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย เหมือนเกมเขาแจกมาให้เราฟรีๆนะครับผมนะ สามพัน บาทอะไรประมาณนี้เลยนะครับ เอ่อผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะในการขึ้น tier สี่ null ตั้งแต่วันแรกเพราะว่า มัน พี วี พี โหดจริงๆนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับผมก็เป็นหัวข้อแรกเนาะในการแบบ tier สี่ null ตั้งแต่ day one เลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลยสักบาทนะครับก็ จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูการ ได้มาซึ่งตัวละครพรีเมียมแล้วกันนะครับผมอย่างเช่น Carnage นะครับผม Agent Venom Sleeper นะครับ ก็มันจะอยู่ใน Event Mission นะครับผมกิจกรรมนะครับผมของเกมนี้ก็จะมีแจกตัวละครพรีเมียมให้เราเรื่อยๆนะครับผมนะ หนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมนี้นะครับผมนะจะแจก Agent Venom นะครับผม Carnage แล้วก็ Sleeper นะครับซึ่งเราสามารถหาโทเค็นนะครับผมได้วันละห้าสิบนะครับผมทั้งหมดแปดวัน เราจะหาได้รวมๆแล้วนะครับผมสี่ร้อยโทเค็นเนาะ ซึ่งสี่ร้อยโทเค็นเนี่ยเราจะสามารถแลกตัวละครพรีเมียมได้ทั้งหมดสองตัวนะครับผมซึ่งผมแลกไปแล้วเนี่ยคือตัว Sleeper นะครับผมแล้วก็ทำการขึ้น tier สามไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับจริงๆผมอัดวิดีโอไว้อยู่แต่ว่ามันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมทำให้ไม่สามารถเอาวิดีโอตอนนั้นมาลงได้นะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่มี Agent Venom หรือว่า Carnage นะครับผมสามารถใช้โทเค็นแลกเพิ่มเติมได้ตอนครบวันที่แปดเนาะแต่ว่าพอผมครบแล้วผมก็จะย้ายไปซื้อ Team Up Collection แทนนะครับผม อ่ะ สมมุติ อ่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็คุณแลก Sleeper ไปแล้ว เนาะแล้วทีนี้คุณก็เลือกได้อีกหนึ่งอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Agent Venom หรือว่า Carnage เนี่ย คุณเลือกไปเลยอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเป็นสองตัวนะครับคุณก็สามารถได้ตัวพรีเมียมมาสองตัวแล้วใช่ไหมทีนี้นะครับอีกตัวหนึ่งเราจะหายังไงดีสมมติเอาเป็นว่าคุณเลือก Agent Venom แล้วกันแล้วคุณยังขาด Carnage อยู่คุณจะหา Carnage ได้ยังไงบ้างนะครับผมนะมันก็จะมีอยู่ประมาณสองวิธีนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ ก็เราสามารถ drop ได้จากการลง Dimension Mission นะครับผมนะซึ่งทางขวามือด้านบนนะครับผมจะมีรูปหน้า Iron Man อยู่เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีโอกาส drop นะครับผมห้า Biometrics ที่โชว์อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับผมเวลาเราเคลียร์ mission หนึ่งครั้ง นะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะมีโอกาสได้รับ Spider-Man นะครับผม Drax นะครับผมแล้วก็ไอตัวนี้มันชื่ออะไรวะ Karnak นะครับผมนะกับ Sharon Rogers นะครับผมแล้วก็เป็น Iron Heart นะครับทีนี้เราสามารถเปลี่ยนนะครับผมห้าตัวนี้ได้โดยการใช้ทองนะครับผมเปลี่ยนด้านล่างนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้รับ Biometrics ครบยี่สิบครั้งแล้วเนาะมันก็เลยไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับทีนี้เราลองกดแว่นตาขยายอยู่บนหน้า Iron Heart ดูนะครับว่าจะมีตัวตัวอะไรที่เราสามารถ drop ได้จากที่นี้บ้างนะครับก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยเนาะ Agent Venom นะครับผมกับ Carnage นะครับก็อยู่ในนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณเลือกมาสองตัวแล้วอ่ะคุณยังขาดตัวหนึ่งคุณก็สามารถมาสุ่มในนี้เพื่อที่จะเอาอีกตัวหนึ่งได้นะ พอเรากดสุ่มเสร็จได้ตัวนั้นมาใช่ไหมมันจะมาอยู่ในหน้านี้ก่อนนะครับผมไม่ได้แปลว่าเราได้ตัวละครนั้นแล้วนะเออมันอยู่ในหน้านี้หน้านี้ก็คือหน้าที่แบบว่าเรามีโอกาสได้ตัวละครนี้จากการเคลียร์ mission ต่างๆเอ้ยจากการเคลียร์ mission Dimension Mission นะครับ ทีนี้เราก็กดกลับมานะครับ เราก็กดเคลียร์ปกตินี่แหละ มันจะมีโอกาสนะครับผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะ drop biometrics ที่เป็นตัวพรีเมียมมาให้เราด้วยนะครับ ใครที่ลงนะครับผมก็อย่าคาดหวังว่ามันจะได้แต่วันแรกเนาะ ก็อาจจะใช้เวลาจะเป็นร่วมเดือนเลยก็มีจนกว่าเราจะ เอ่อเลือกตัวละครตัวนั้นได้ แล้วก็มานั่งสุ่มสุ่มเสร็จต้องมานั่งลุ้นอีกว่าจะ drop หรือเปล่า ก็ใช้เวลาก็สักพักหนึ่งนะครับผมก็อดทนเอานะครับ ก็เป็นการได้ตัวละครตัวละครพรีเมียมมาแบบฟรีๆนะครับ อ่านี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับผมในการหาตัวละครเหล่านั้นมาสองนะครับผมตัวนี้เป็นไม่ใช่วิธีที่แบบฟรีละ เป็นวิธีเติมกันแล้วนะครับผมอยู่ในที่ Daily Perks นะครับผมแล้วก็จะมีอ่าสองแพ็คนะครับผมนะเป็นแพ็คของมนุษย์กับแพ็คของ X-Men นะครับผมราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท กดเข้าไปเลยนะครับผมนี่คือตัวละครพรีเมียมทั้งหมดที่เราจะมีโอกาสเลือกรับนะครับผมเวลาเราซื้อแพ็คนี้มาแล้วเนาะแล้วก็อย่างที่สองครับผมคือตัวละครใน X-Genes พวกนี้นะครับวิธีการซื้อนะครับผมพวกนี้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อแพ็คละครั้งนะครับผมเพื่อทำให้ตัวละครใน ไอ ดี ของเรามีครบทุกตัวที่มันเป็นตัวพรีเมียมด้วยนะหลังจากเราได้มาแล้วนะครับผมเราจะไม่ทำการเลือกตัวละครซ้ำอีกนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันยังไม่ครบวันก็สามารถเลือกซ้ำได้นะอย่างเช่นตัวนี้เนาะเอ่อมีตัวละครพรีเมียมของ X-Men เนี่ยทั้งหมดแค่สิบห้าตัวนะครับผมแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ยี่สิบแปดวันก็เลือกซ้ำนะครับผมตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับหรือเลือกซ้ำหลายๆตัวก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆเราต้องการแค่ห้า biometrics นะครับผมเพื่อทำการปลดตัวละครตัวนั้นครั้งแรกเท่านั้นอีกนะครับผมทีนี้ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าเราปลดแล้วเราทำยังไงต่อนะครับมันจะมีตั๋วอยู่สองอย่างนะครับผมที่จะใช้กับตัวละครพรีเมียมหรือว่าตัวละครที่ใช้เพชรซื้อหรือเป็นตัวละครพิเศษที่หายากอะไรประมาณนี้เราจะใช้ตั๋วในการขึ้นนะครับผมหกดาวแล้วก็ tier สองเท่านั้นนะครับผมไม่ได้เติมตัวละครพรีเมียมนี่มานานมากแล้วนะตั้งแต่ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วมั้งครับหลังจากนั้นมาผมก็จะหา drop bio นะครับผมจากกิจกรรมต่างๆนะครับผมอย่างเช่น Sleeper ที่ได้มาเนาะผมก็ใช้ตั๋วละครหกดาว Mega Rank Up Ticket ขึ้นไปเลยนะครับผมส่วนอย่างที่สองนะครับผมก็จะเป็นตั๋วตัวนี้นะครับผม tier สอง Mega Advancement Ticket นะครับผมในการอัพตัวละครหกดาวให้เป็น tier สองนะครับผมนะซึ่งหลังจากตัวละครเป็น tier สองแล้วเนี่ยทุกตัวจะมีความเท่าเทียมกันหมดนะครับผมโดยที่การขึ้น tier สามของแต่ละตัวจะไม่จำเป็นต้องใช้ Biometrics ของตัวละครต่างๆเหล่านั้นอีกแล้วนะครับผมอ่ะมันก็จะเป็นข้อดีของเราเนาะซึ่งเราแบบเติมแพ็คพรีเมียมตัวละครพรีเมียมเนี่ยครั้งเดียวจบไปเลยไม่ต้องมาแบบคอยเติมสะสมของมันมาเรื่อยๆอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าหลังจากนั้นมานะครับผมถ้าเกิดตัวละครพรีเมียมมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งก็คือการได้รับยูนิฟอร์มมาใหม่นะครับก็จะต้องใช้ Biometrics ในการอัพอ่ายูนิฟอร์มอีกนะครับผมนะแต่ผมก็จะใช้ตัวนี้แทนนะครับผมเป็นตัว Mega Uniform Upgrade Ticket นะครับผมระดับเทพเจ้าเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมนะมันจะค่อนข้างหายากนิดหนึ่งนะครับผมมันจะไม่ค่อยมีกิจกรรมมาแจกเรานะครับตัวนี้ผมได้มาจากการเล่นบิงโกนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นการซื้อแหละนะครับผมแต่ว่าเล่นบิงโกค่อนข้างคุ้มค่านิดหนึ่งเนาะเราเติม หกพัน บาทนะครับผมได้เอ่อ ซี ที พี เปล่งประกายนะครับผมได้ Artifact หกดาวนะครับผมหนึ่งอันแล้วก็ได้ดาบนะครับผม หนึ่งสีหกเม็ดมาอีกหนึ่งเล่มนะครับทีนี้ผมก็ยัง ได้ตั๋ว Mega Uniform Ticket นะครับผมกระดานละหนึ่งอันนะครับผมทั้งหมดมันมีหกกระดานเนาะผมก็ได้มาหกอันนะครับผมในกิจกรรมบิงโกที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงครบรอบนะครับผมก็มีอีกหกกระดานผมก็ได้มาอีกหกกระดานเหมือนกันก็เป็นสิบสองกระดานแล้วนะครับผมปีนี้เนี่ยผมได้มาสิบสองอันเลยนะครับผมก็ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือ Battle Pass เนาะที่ว่ามันจะได้ตั๋ว Mega ตัวนี้มาเหมือนกันซึ่งมันราคาประมาณเอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแต่ว่าคุณจะได้ตั๋วหกดาวมาแล้วก็ได้ตั๋ว Mega ตัวนี้มาด้วยนะครับก็ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมเท่ากับพวกบิงโกอะไรพวกนี้แต่ว่าผมก็ซื้อมาตลอดนะเพื่อที่จะเรียกว่ายังไงนะ สะสมไอคอนนะครับผมก็ ค่อนข้างโอเคนะครับผมไม่ได้แย่มากนะฮะก็ถือว่าเป็นของสายสะสมไปนะครับ ก็นี่แหละครับผมเป็นวิธีการได้รับตัวละครพรีเมียมมานะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดตัวละครพรีเมียมตัว เหล่านั้นนะครับผมให้เป็น tier สี่ได้โดยที่เราไม่ต้องเติมเงินเพิ่มนะครับผมนะ แล้วก็เป็นวิธีการ tier สี่ นัลหรือว่าเป็นตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวแบบ ค่อนข้างจะทำยากนิดนึงนะครับผมเราก็ต้องใช้ความอดทนนะครับผมในการพยายามฟาร์มแล้วก็เก็บของไว้สะสมของไว้นั่งทับมือไว้ไม่ให้เราไปขึ้นตัวละครอื่นก่อนนะครับผมนะให้ดูดีๆว่าตัวไหนคุ้มค่าที่จะขึ้นแล้วค่อยขึ้นตัวละครเหล่านั้นแล้วก็เล่นตามความชอบได้นะครับหมายความว่า สมมุติเป็นเราเป็นพวกแบบแฟน แฟนคลับของ Iron Man อย่างเงี้ยเนาะ Iron Man มียูนิฟอร์มใหม่มาเฮ้ยเท่มากอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อได้เลยนะครับผมเล่นตามความชอบไปก่อนถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราไม่ชอบเนี่ยเราก็จะรู้สึกไม่เราอยากเราไม่อยากเล่นเนาะแบบเฮ้ยทำไมต้องอัพแต่ตัวที่แบบ ไม่ชอบด้วยวะมันจะรู้สึกไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปนๆกันไปนะครับผมอัพตัวละครที่เราชอบบ้างอัพตัวละครที่เป็นเงื่อนไขในการลงต่างๆบ้างนะครับผมนะตัวละครที่เป็น meta อัพไว้ก็ดีนะครับผมในส่วนตัวของผมนะครับผมมันจะอัพตัวละครที่เป็นแบบ meta ก่อนนะฮะพอเราอัพตัวละครพวกนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะไปอัพตัวละครที่เราชอบนะครับผมนะถึงจะแบบ เอ่อไม่พลาดในการสะสมของเพื่อที่จะอัพตัวละครต่างๆอีกต่อไป นะครับแล้วก็ทำให้เราประหยัดในการเติมเงินมากที่สุดที่จะทำได้นะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่มาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามมาเนาะแล้วก็รับชมจนจบนะครับผมยังไงรบกวนนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับเราก็จะเอาเทคนิคดีๆแบบนี้มา แนะนำทุกคนอีกเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมี คอนเทนต์อีกมากมายนะครับผมที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ